นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่า ในการเล่นเราก็ใช้เด็กใหม่ลงเยอะนะครับในเซตที่2แล้วก็3แล้วก็ สามารถเล่นได้นะโดยเฉพาะ นุกนิกแล้วก็โมเมอะไรพวกนี้ก็คิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยเด็กใหม่ที่เราเอาเข้ามาตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยทีมได้ในอนาคตนะครับก็คิดว่าเขาต้องหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกนิดเก่งไปนิดนึงเก่งไปแล้วทำให้ความเครียดมานะครับมันก็ทำให้เกมมันไม่ลื่นเกมไม่ลื่นตรงเนี้ย ก็เลยเอาเด็กใหม่ตรงเนี้ยพอลงไปมันก็ลื่นมันก็ทำได้เนี่ยสิ่งที่ดีก็เสียดายนะเซตที่2ถ้าเราได้เขาเนี่ยเราก็จะกดดันในเซตต่อไปเขาด้วยนะครับผมมองนะฮะเพราะว่าเด็กเราเริ่มมาแล้วนะนิดเดียว นะเราไปเสียท้ายๆเกม2แต้ม3แต้มที่มันก็ยากอยู่เพราะว่าเขาเสิร์ฟดีนะครับในช่วงท้ายเกมด้วยครับ
ดูเหมือนปัญหาของเราคือรับเสิร์ฟกับความเตี้ยที่โดนบล็อกจับบล็อกเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับเราพอ บอลเรารับเนี่ย ก็ไม่เสียคะแนนเลยแต่รับแล้วเนี่ยเราเล่นลูกผสมไม่ได้นะครับ เราก็เลย เล่นโครงสร้างโดยเฉพาะหัวเสาอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้การบล็อกเขาง่ายนะเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มตรงนี้ให้ดีกว่านี้หมายถึงว่าตัวอื่นนะครับในเรื่องของ back row attack นะแถวหลังช่วยอีกต้องช่วยอีกมากกว่านี้นะแล้วก็ต้องวางให้แม่นต้องวางให้แม่นก็คิดว่าตรงนี้เราก็เพิ่มเติมแล้วก็ให้เด็ก ดูวิดีโอแล้วทำความเข้าใจแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป